Bounce. Bounce. Bounce.
I got a bottle of Patron and some lights.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับพบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่ กินเงินเดือนแพงซะเปล่า เอริกเทนฮากเบรกแผนต่อสัญญาแข้งแมนยูทั้งทีม เอริกเทนฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจัดแจงใช้ไม้แข็งครั้งใหญ่นะครับ โดยขอให้บอร์ดบริหารชะลอการต่อสัญญาใหม่กับนักเตะทุกคนเอาไว้ก่อน หลังจากเขาทำใจยอมรับไม่ได้ที่ทีมบุกไปแพ้ให้กับแมนซิตี้ยับเยินถึง หก ประตูต่อ สาม ในเกมพรีเมียร์ลีก โดยเอริกเทนฮากออกอาการฉุนขาดนะครับขนาดให้สัมภาษณ์กับสื่อหลังเกมที่เอติฮัดสเตเดียม โดยกุนซือชาวดัตช์จวกลูกทีมว่าไม่มีความเชื่อมั่น และไม่มีความกล้าหาญจนส่งผลให้แพ้ทีมร่วมเมืองอย่างน่าอดสูในเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ต่อผลลัพธ์ที่เลวร้ายดังกล่าวนะครับล่าสุดเมื่อวันที่ สาม ตุลาคมเดอะเทเลกราฟอ้างว่านายใหญ่ชาวดัตช์แจ้งความประสงค์ของตัวเองให้บอร์ดบริหารรับรู้แล้วว่าเขาต้องการให้สโมสรเบรกการต่อสัญญาใหม่กับนักเตะทุกรายเอาไว้จนกว่าเขาจะแน่ใจว่ามีใครบ้างที่สมควรได้ไปต่อกับทีม เนื่องจากหลายรายต่างก็ได้ค่าแรงอย่างงามนะครับแต่ก็ไม่อาจเล่นได้คุ้มค่าจ้างที่สโมสรประเคนให้สื่อเจ้าดังกล่าวเสริมอีกว่าเอริกเทนฮากไม่เห็นด้วยอย่างแรงกับประเพณีที่ผิดเพี้ยนของแมนยูไนเต็ดนะครับซึ่งนิยมต่อสัญญาระยะยาวกับพ่อค้าแข้งอีกทั้งจ่ายค่าจ้างอย่างแพงซึ่งเขามองว่าทำให้นักเตะไม่มีความทะเยอทะยานและส่งผลกระทบต่องานในสนามกระทั่งทีมมีอันต้องพลาดโควต้าฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกบ่อยครั้งในหลายปีหลังนอกจากเหล่านักเตะจะได้ค่าแรงอย่างงามแล้วแมนยูไนเต็ดยังต้องพยายามทำอย่างดีที่สุดด้วยการซื้อพ่อค้าแข้งหลายรายเข้ามาร่วมทีมด้วยค่าตัวมหาศาลเรื่อยมาเช่นกันแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่อาจตอบแทนต้นสังกัดได้มากพอแม้กระทั่งเอริกเทนฮากเองก็ต้องเห็นทีมควักกระเป๋าเสริมทัพให้เขาในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเป็นเม็ดเงินสูงถึงสองร้อยล้านปอนด์หรือประมาณ แปดพันห้าร้อยหกสิบหก ล้านบาทเลยทีเดียวแต่สโมสรก็ยังมีผลงานที่ยังไม่น่าประทับใจสำหรับปัจจุบันขุนพลเรดเดวิลแปดรายที่กำลังจะหมดสัญญากับสโมสรนะครับประกอบไปด้วยคริสเตียโนโรนัลโด ดาบิดเดเกอา มาคัสแรชฟอร์ด ลุคชอ เฟส และดิเอโกดาโลแต่ทั้งหมดก็มีออปชั่นต่อขยายสัญญาได้ถึงปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับแต่สำหรับใครฟอร์มไม่ดีระวังจะโดนเอริกเทนฮากฉีกสัญญานะครับ ซูเนสบอกเดี๋ยวนี้ตอนนี้ ซี อาร์ เซเว่น ยังไงก็ตัวจริงซูเนสกูรูฝีปากกล้ามองว่าเอริกเทนฮากควรให้ ซี อาร์ เซเว่น ลงเล่นเป็นตัวจริงแทนที่มาคัสแรชฟอร์ดที่พัฒนาการหยุดมาหลายปีแล้วโดยดาวยิงวัย สามสิบเจ็ด ปีนะครับตกเป็นตัวสำรองที่ไม่ถูกใช้งานในเกมที่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพ่ายให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับหกประตูต่อสามเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยเอริกเทนฮากให้เหตุผลที่ไม่ส่ง ซี อาร์ เซเว่น ลงสนามว่าเป็นเพราะความเคารพต่ออาชีพที่ยิ่งใหญ่ของโรนัลโดโดยในตอนที่เขาปรับหมากทีมโดนนำไปแล้วถึงสี่ประตูต่อศูนย์ล่าสุดซูเนสให้สัมภาษณ์ถึงตำแหน่งในทีมแมนยูไนเต็ดของโรนัลโดว่าเวลาไม่ใช่เพื่อนของคุณในฟุตบอลคุณต้องคว้าชัยชนะให้ได้ในวันนี้มันไม่เกี่ยวกับการเฝ้ารอให้มาคัสแรชฟอร์ดกลายเป็นนักเตะที่ผู้คนส่วนใหญ่เชื่อว่าเขาเป็นได้ถ้าเป็นผมคงส่ง ซี อาร์ เซเว่น ลงเป็นตัวจริง ต่อประเด็นดังกล่าวนะครับลีโอเฟอร์ดินานด์ชี้แมนยูไม่ให้เกียรติคาเซมิโร่และโรนัลโดลีโอเฟอร์ดินานด์ตำนานกองหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชื่อว่าสโมสรเก่าของตนกำลังแสดงความไม่ให้เกียรติคาเซมิโร่และคริสเตียโนโรนัลโดหลังจบเกมที่พ่ายต่อซิตี้ในศึกพรีเมียร์ลีกเกมล่าสุดทีมปีศาจแดงบุกไปโดนลูกทีมของเป๊ปกัวเดียโอล่าไล่ถลุงในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมไปด้วยสกอร์ หก ประตูต่อ สาม นะครับ จากการทำแฮตทริกของเออร์ลิงฮาแลนด์และฟิลโฟเดน ในขณะที่เกมนี้ สอง อดีตแข้งเรอัลมาดริดทำได้แค่มีชื่อบนม้านั่งสำรองเท่านั้น คาเซมิโร่ย้ายมาจากเรอัลมาดริดด้วยค่าตัว เจ็ดสิบ ล้านปอนด์และเพิ่งได้ประเดิมสนามเป็นตัวจริงในเกมยูโรปาลีกเท่านั้น โดยในเกมล่าสุดเขาถูกส่งลงสนามแทนที่สกอตแม็กโทมิเนในนาทีที่ ห้าสิบเก้า ในขณะที่โรนัลโดไม่ได้มีส่วนร่วมใดๆกับเกมซึ่งเรื่องนี้ทำให้เฟอร์ดินานด์มองว่าเอริกเทนฮากและแมนยูไนเต็ดกำลังแสดงความไม่ให้เกียรติทั้งคู่ คาเซมิโร่เป็นอีกคนเขานั่งอยู่ข้างสนามคงคิดว่าฉันเป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมา ห้า สมัยนะ เขาเป็นมิดฟิลด์ตัวรับที่น่าทึ่ง เป็นหนึ่งในกองกลางที่ดีที่สุดในโลกก่อนที่จะย้ายมายังแมนยูไนเต็ด แต่เขายังไม่มีโอกาสลงเล่นเหมือนคนอื่นๆ แล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงคิดว่ายังไงครับสำหรับการผลักดันคาเซมิโร่และ ซี อาร์ เซเว่น ลงตัวจริง ลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์กันดูนะครับ พี เอส วี พร้อมปล่อยโคดี้กักโปหากได้ค่าตัวสถิติสโมสร พี เอส วี ไอโอเฟน ทีมดังแห่งเนเธอร์แลนด์นะครับ ตกเป็นข่าวว่าพร้อมที่จะปล่อยโคดี้กักโปปีกตัวเก่งที่เนื้อหอมสุดๆนะครับณเวลานี้ออกจากทีมในช่วงเดือนมกราคมนี้ทันที หากมีทีมไหนกล้าจ่ายเงินให้เป็นสถิติสโมสร แข้งวัย ยี่สิบสาม ปีตกเป็นข่าวกับหลายสโมสรในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ โดยเฉพาะปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ตกเป็นข่าวว่าจะคว้าตัวโคดี้กักโปตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาและล่าสุดนะครับมีเอเวอร์ตันเข้ามาร่วมวงอีกทีม โดยเจ้าตัวตกเป็นข่าวในตลาดนักเตะช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา และจากการที่ซีซั่นนี้ผลงานของเจ้าตัวยังโดดเด่น ลงสนาม สิบสี่ นัดทำไป สิบ ประตูกับ เก้า แอสซิสต์รวมทุกรายการ และด้วยเหตุผลนี้นะครับก็เป็นไปได้ว่าทีมต่างๆ ก็จะกระโจนเข้าใส่ล่าลายเซ็นอีกครั้ง และล่าสุดฟุตบอลทรานเฟอร์ออกมารายงานว่าสโมสร พี เอส วี นั้นพร้อมปล่อยปีกรายนี้ ด้วยค่าตัวสถิติสโมสร ก็เท่ากับว่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ ล้านปอนด์เป็นอย่างน้อย เพราะสถิติการย้ายทีมที่แพงที่สุดของ พี เอส วี คือเออร์วิงโลซาน่าดาวเตะชาวเม็กซิโกที่ย้ายไปเล่นให้กับนาโปลีเมื่อปี สองพันสิบเก้า ด้วยค่าตัว สามสิบเก้าจุดหก ล้านปอนด์นั่นเอง โดยผลงานทั้งหมดของโคดี้กักโปกับ พี เอส วี ไอโอเฟน โดยลงสนาม หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า นัดทำไป ห้าสิบสอง ประตูกับ สี่สิบสอง แอสซิสต์ พร้อมติดทีมชาติเนเธอร์แลนด์ เก้า นัดทำไป สาม ประตู ทั้งนี้โคดี้กักโปเล่นได้ทั้งปีกซ้ายปีกขวาและกองหน้าตัวเป้า แต่จะโดดเด่นที่สุดในตำแหน่งปีกซ้ายนะครับ แบบนี้บอร์ดบริหารของแมนยูไนเต็ดต้องรีบแล้วนะครับ ถ้าไม่รีบคว้าในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้โอกาสน่าจะน้อยนะครับสำหรับโคดี้กักโป
I got a bottle of Grey Goose and ice cubes. Type of drink that'll put me in the right mood. eighty proof's gonna lower my I Q. And I've been the same way since high school. Uh, I look shorty right in her brown eyes. She about to